ที่มันมีคลิป บอกว่าไหว้น้องก็เหมือนไหว้พระพุทธเจ้าไอ้อย่างเงี้ยทีนี้ทนายชัยได้ยินก็เสียใจเหมือนแกจะร้องไห้อะ
โหยคลิปนี้แหละจะเป็นคลิปที่
พลิกประวัติศาสตร์
จะเป็นคลิปที่
มันเดี๋ยว
รับรองได้เลยว่าเดี๋ยวพอไปเปิดในชั้นศาลเนี่ยคุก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 ค่ะเหมือนที่น้องบอกจริงๆ
แล้วคือ
วันนี้จะขออนุญาตไม่เปิด
คนที่เอาไป หนึ่งคนที่เอาไปเผยแพร่สองที่คนเอามาตั้งประเด็นสามคนที่เอาไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆอ่ะ
ภาษาไทยนี่
อ่า
ฟังยากจริงเนาะแปลความได้
ใช่ ใช่
เขา
ไม่ตีความได้
เอาเป็นว่าคลิป
เขียนได้ง่าย
ส่วน
เอาในคลิปเนี่ย เอาเป็นว่าในคลิปเนี่ยน้องไม่ได้พูดแบบนั้นค่ะในคลิปเนี่ยชัดเจนเวลาเดียวกันตอนเดียวกันแล้วมีรักคำรามนั่งอยู่ด้วยเหมือนเมื่อวานที่คุณต้อบอกว่าทำไมไม่ถามรักคำรามเอาแล้วทำไมก็ไม่ถามอ่ะทำไมรักคำรามไม่ตอบอ่ะ
เขาบอกว่าไปถามในชั้นศาลเขาว่างี้แต่ทีนี้ผมดูอาการแกเหมือนก็จะเสียใจจริงนะ แกเสียใจเหมือนจะร้องไห้เนี่ย โอ้น่าสงสารแกเหมือนกันนะผมก็น่าสงสารแกเหมือนกัน
ร้องไห้กับสิ่งที่เป็นเท็จสิ่งที่ตั้งใจเอามาให้มันเป็นเท็จหรอหรือว่ายังไง
แต่
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเหตุการณ์มันนั้นอ่ะเขาพูดกันเรื่องปามาสข้อธรรมก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์มาก่อนแล้วญาติธรรมก็พูดกันถึงเรื่องปามาสข้อธรรม ทีเนี้ยน้องก็เลยบอกว่าธรรมที่น้องนำมาพูดเนี่ยเป็นธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาว่าในธรรมที่น้องพูดอะคือถ้าว่าในสิ่งที่น้องพูดอะว่าน้องอะคือด้วยความที่น้องอายุ6 ขวบอะน้องก็จะพูดสั้นๆ
ก็งี้พี่น้องเดี๋ยว
คือถ้าว่าน้อง
หยิบรายละเอียด
ได้ในชั้นศาลไหมคะ
ว่านะคะวอแหวนไม่เอกสระอาค่ะว่าค่ะไม่ใช่ว่า
ไม่ต้องเฉลยแล้ว
ถ้าว่าน้องก็เหมือนกับว่าท่านพ่อ นะคะวอแหวนไม่เอกสระอาค่ะไม่ใช่ว่า
ก็เหมือนกับ ว่าในธรรมะที่น้อง
อ่า
ในพ่อธรรมะเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า
ใช่
ท่านพ่อไม่ใช่ไหว้
ใช่คือว่าธรรมในเจ้าเนาะอะไรว่าในธรรมะที่น้องพูดถึงเนี่ยก็เหมือนว่าท่านพ่อเพราะธรรมะที่น้องพูดถึงเป็นธรรมะของท่านพ่อ ซึ่งคลิปตัวเนี้ยถ้าถ่ายไปจนยาวเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกันค่ะ
วัน
นะคะ
นั้นก็มี วันที่ไปไต่สวนคดี
เพราะฉะนั้นรอเลยนะคะคงจะเหมือนอย่างที่น้องพูดอะค่ะได้สมเจตนารมณ์แน่ๆค่ะ
ไอ้
ค่ะ
วันนั้นไปไต่สวน
คลิปนี้ชัดมาก
คดีคศ 1
ชัดมากค่ะคลิปนี้บอกเลยว่าชัดมากแล้วคุณมาลงปุ๊บทำให้คือการที่คุณเอาไปร้องเรียนที่หน่วยงานต่างๆไปทำให้เขามีโอกาสที่จะเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเจตนาโดยชัดเจน แล้วอย่าทำนะคะประเภทลงในเฟซตัวเองแล้วรีบเอาออกไปรีบลบออกไปอะค่ะเพราะเราดูดไว้หมดแล้วนะคะไอสิ่งที่คุณทำไว้คุณลบเราก็ดูดไว้หมดแล้วเราเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ เนาะ ค่ะ
ค่ะคุณต้อเชิญค่ะคุณต้อว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
ค่ะ
ก็งี้ไอ้คลิปเนี่ยมันมีประเด็นคดีคศ1แล้วที่ทนายฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเขาก็หยิบคลิปนี้เรามาถาม ว่าเขาบอกว่านี่ไงน้องอ้างว่าตนเองเป็นพระพุทธเจ้านี่ไง
อืม ค่ะใช่ใช่ใช่เป็นคลิปนี้
ประโยคเดียวก็นี่เลยนะ ทำไมแสดงว่าคลิปนี้ต้องมีอะไรที่ว่าเป็น มัน
อ๋อเป็นคลิปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดลบันดาลใจให้พวกนี้ได้รับกรรมมาค่ะคุณต้อ
ต้องขังแน่ๆเลย ก็นั่นแหละครับประเด็นที่ถามเห็นในคอมเมนต์มาสองประเด็นก็น่าจะเคลียร์เนาะว่าหนึ่ง ประเด็นนั้นน้องไนท์ไม่เคยพูดเลยสิ่งที่ทนายชัยเอาไปวิเคราะห์เนี่ย
ไม่คุยพูดค่ะมีแต่วอแหวนสระเอกไม่อาสระอานะคะไม่มีค่ะคำว่าห้อย
คือ มัน เป็นการวิเคราะห์ จากหลักฐานทิพย์ แล้วก็อาจจะเสียใจทิพย์
ค่ะ
ก็เท่านั้นแหละเนี่ยชัดเจนนะประเด็นนี้
เดี๋ยวเราไปรอฟังกันในชั้นศาลแบบชัดๆนะคะเพราะคลิปนี้เรามีการเปิดในชั้นศาลรอบนึงแล้วนะคะในคดีคศ2ใช่ไหมคะคุณต้อคศ2หรือคศ1
สหนึ่ง คศหนึ่งครับ
เรา มีการเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พอเปิดปุ๊บเขารู้สึกว่าตอนนั้นเขาจะบอกว่าน้องบอกว่าพระพุทธเจ้าแล้วศาลท่านฟังแล้วศาลท่านก็มีการบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่น้องบอกว่า ท่านพ่อ ว่า